สวัสดีครับพบกับช่องลองดูเลยอีกครั้งนะครับ กับบ่าวบู้นะครับผม จากคลิปที่แล้วนะครับ เสียงตอบรับจากการเลี้ยงไก่แจ้ ได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้นนะครับ <laughs> ท้ายคลิปบอกว่ามีลูกน้อยด้วยใช่ไหมครับ แต่ในคลิปไม่มีลูกเลย <laughs> ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาถ่ายนะครับ ถ่ายลูกน้อยไก่แจ้ให้ดูนะครับ ผมว่ามีกี่ตัวนะครับ เบ็ดเสร็จก็มี5ตัวนะครับ อีก 2-3 ฟองนั้นไม่ฟักนะครับ ก็เหลือ5ตัวนะครับ ก็จะมีสีดำ2แล้วก็สีเหลืองๆออกน้ำตาลผสมนะครับ3ตัวนี้ฮะ ครับจะลองเลี้ยงไก่แจ้นะครับเลี้ยงไว้สวยงามนะครับถ้าเยอะไปก็ ไข่ก็จะเอาไว้ทานนะครับผม หรือใครสนใจจะรับไปเลี้ยงนะครับ อีกปีนึงนะครับ น่าจะเยอะ นี่ครับไก่แจ้ของเรา นี่ครับ จุดเริ่มต้นของบ่าวบู้ฟาร์มนะครับ ไก่แจ้สวนผักก็ยังไม่ทำนะครับ ตอนนี้แดดร้อนมากครับข้าวโพดก็เริ่มเหี่ยว ถั่วก็อยู่นั่นฮะเริ่มโตแล้ว อันนี้ก็ยังไม่ได้ขุดนะครับ มังมี สีสุก มังมีสีสุกมาเร็ว อันนี้มั่งมีนะครับ นี่สีสุกครับ แต่ตัวเล็ก5ตัวยังไม่ได้ตั้งนะครับ เดี๋ยวให้ ชัดเจนกว่านี้เดี๋ยวจะตั้งชื่อให้ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ยังแยกยังไม่ออกว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับ ผมไม่ได้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวกลัวไก่มันจะตื่น เดี๋ยววันนี้ก็มาถ่ายคลิปไก่แจ้ให้ดูนะครับ ก็จะไม่รบกวนเวลา ทุกคนมากนะครับผม เกิดชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวบู้หรือช่องลองดูเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับขอบคุณครับ